เราไปหาฟืนครับ ฟืนมาก่อไฟกัน จากว่าตอนนี้อากาศหนาว ผมได้เอา กองไว้ตรงนี้แหละครับ ฟืนผม ไฟถ้าเราเปิดเต็มที่นี่สว่างมากครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็คือแบบ ได้ความคลาสสิก แบบนี้นะครับผมความคลาสสิก การเข้าป่าจริงๆคือเราจะต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม โดยเฉพาะบางทีการ การนอนแคมป์ เราอาจจะ ขึ้นห้างนอนบนต้นไม้ นะครับ บางทีการนอนบนต้นไม้ก็เคยได้ยินไหมครับว่า ห้ามลงมาจากต้นไม้ตอนกลางคืนแม้กระทั่งว่า มีคนมาเรียกเรานะครับส่วนมากแล้ว ตามที่ เล่าขานกันมาก็คือ นายพรานนั่งห้างเนี่ยคือ จะมีพวก เสือสมิงนะครับเขาบอกว่าเสือสมิงคือแค่ฟังเสียงก็หิวข้าวแล้วครับผมเดือดเดือดเรา มาราดเข้าไปครับ ครับผมวันนี้สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้ยัง อากาศกำลังหนาวเย็นอยู่ ลม ช่วงเช้าๆตอนเย็นๆนี่ก็จะพัดเอื่อยๆบ้านไร่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสิบ สิบสามสิบ สิบสามองศาถึงสิบห้าองศาอยู่นะครับวันนี้ผมก็ จะได้โอกาสนอน หลังบ้านครับก็จะเป็นเพิงหมาแหงน เล็กๆอยู่กลางป่าหลังบ้านครับ ก็เลยอยากจะมาทำเมนูง่ายๆครับผมได้ ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆ มาสองตัวครับ นี่เลย ผมจะมาทำเมนู ปลากระปลาตะเพียนสามรสครับ แล้วก็ ขึ้นชื่อว่าปลาตะเพียนมันก็จะต้องมีก้างเยอะเราจะต้องมา บั้งครับผม บั้งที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 เพื่อทอดให้กรอบครับแล้วก็ มาทำ น้ำราดเพื่อจะให้เป็นปลาตะเพียนสามรสครับผมไปกันครับ เราจะหั่น ทั้งสองด้านเลยนะครับให้ ให้ลึกขาดยันก้างเลยครับผมเพื่อจะให้ ก้างสุกแล้วก็กรอบ หลังจากที่เรา หั่นเสร็จทั้งสองตัวนะครับเราก็มาใส่เกลือ โรยเกลือเข้าไปทั้งสองหน้าเลยครับ ก็ใส่เกลือเข้าไปเลยครับ ทั้งสองด้าน เกลือก็ มีส่วนที่ ทำให้ไม่ติดกระทะนะครับผม อีกส่วนหนึ่งแล้วก็จะมาใส่เป็นน้ำมันเข้าไปเลยครับ แล้วก็ให้ความอร่อย ให้ความเค็มเข้าไปในเนื้อ ตัวนี้หั่นแรงไปนะครับตัวเกือบขาด นู่น ไม่เป็นไร นี่เหยียบเข้านี่ วันนี้เราใช้ฟืนไปเลยครับ เพื่อให้ ไฟแรงไม่ต้องกลัวว่ากระทะจะดำครับ ตอนนี้ไฟลุกได้ที่นะครับ ผมรู้สึกว่าเตาตัวนี้มันจะ มันใช้ดีครับหนึ่ง หน้าของเตากว้างครับสามารถปิ้งย่างได้ดีกรณีที่เราใช้ถ่านนะครับ แล้วก็ พับเก็บง่าย เดินทางเอาใส่รถไปได้ครับแล้วก็ไม่ต้องว่ากลัวแตกนะครับ แล้วก็ตากฝนตากอะไรไม่เป็นไรแต่ว่าเตาตามบ้านเราคือถ้าตากฝนแล้วคือทำให้ รังผึ้งของเตานั้นเปียกนะครับ มันจะทำให้เตา ก่อในครั้งต่อไปนั้นติดยากครับผม ตั้งกระทะ เห็นไหมครับมันอยู่ในนี้ ตั้งกระทะให้แห้งให้ร้อนก่อนครับ นี่ ใส่น้ำมันได้ครับ ไฟร้อนได้ที่แล้ว ปลาตัวเล็กลงก่อนนี่ครับว่ามัน ได้ไหม ขาดเลย สองตัวก็เต็มกระทะแล้วครับ เรา เอา เกลือใส่กระทะพร้อมน้ำมันนี่ ปลาไม่ติดกระทะนะครับ มันจะร่อนครับผม ดูนะครับว่ามันร่อน นี่ครับ เนี่ยถ้าไม่ติด ปกติในปลาจะติดกระทะนะครับนี่ ปลาติดกระทะแล้วก็จะทำให้หนังหนังปลานี่ขาด ขาดก็จะทำให้ไม่สวยครับ ระหว่างที่เรารอ ให้ปลาสุกนะครับเราก็จะมาทำ น้ำ น้ำยำน้ำราดปลาเนี่ยนะครับกระเทียมพริกแห้ง โขลกให้เข้ากันครับ เราจะทำพอให้รู้สึกว่า พริกกับกระเทียมหยาบๆครับแล้วก็มาผัดแล้วก็ราด เป็นน้ำจิ้ม สามรสราดไปที่ปลาตะเพียนครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วนะครับ ลมเย็นๆก็มาอีกรอบ ต้องรีบกินข้าวต้องรีบอาบน้ำครับไม่งั้นก็ หนาวอย่างว่าก็ไม่งั้นก็ต้อง ก่อไฟผิงครับ ผิงมาก นี่เลย น่ากินน่ากินครับผม ต้องทอดให้กรอบๆครับ เอาให้กรอบเลยจะได้ไม่ กระดูกจะได้ขาดขาดกระดูกทั้งก้างครับ อยากจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับเดี๋ยวกลัว โทรศัพท์ไหม้ครับ เครื่องปรุงที่ผมเตรียมไว้สำหรับ ทำน้ำน้ำราดนะครับ สามรส ไม่ว่าจะเป็น กระเทียมกับพริกแห้งโขลก ชูรสรสดีแล้วก็ น้ำจิ้มไก่หน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ น้ำปลา ซอสภูเขาทองแล้วก็ ซอสหอยนางรมแล้วก็น้ำตาลทรายครับ มีแค่นี้เองครับผม แค่ฟังเสียงก็หิวข้าวแล้วครับผมเดือดเดือดปุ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 ดครับ เตาแบบนี้ดีอย่างคือ มันไม่ทำให้พื้น พื้นล่างตัวนี้ไหม้นะครับบางทีเรา ปัญหาที่เราไปแคมปิ้งคือเวลาเราเอาเตาปกติไปคือหนึ่ง พับเก็บยาก กินพื้นที่แล้วก็เวลาไปตั้ง เราไม่ต้องไปหาอะไรรองครับเนื่องจากว่าระหว่างพื้นตรงนี้กับตรงนี้ ห่างกันนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้หญ้าหญ้าที่อยู่ข้างล่างนี้ตายครับ แล้วก็ ฝนตกไม่เป็นไรครับผม อุ้ยอุ้ย จะหกจะหกจะหก สีสันน่ากินไหมครับผม สี เสียง อืม พักไว้ครับ โอ้โหกรอบจริงๆครับ นี่ ที่กระทะเริ่มร้อนอีกรอบนะครับคราวนี้ เราก็คงไม่ให้กระทะร้อนมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราแค่ ทำน้ำราดครับ นี่แหละครับพริกที่เราตำไว้ แค่คั่วก็หอมแล้วครับ คั่วให้พริกกับกระเทียมนี่หอมก่อนในระหว่างนี้เราก็ปรุงเครื่องปรุงไปก่อนนะครับผม ผงนัวครับ รสดีครับ น้ำตาลครับผมสามรส น้ำปลา โอ้ควัน ซอส น้ำมันหอยครับ หลังจากนั้นก็คั่วไปก่อน เดี๋ยว เราก็ใส่นี่ โอ้โห โอ้โห สุดยอด เมื่อกี้เราใส่ น้ำจิ้มไก่นะครับผม อืม น้ำจิ้มไก่ก็หมดพอดีเห็นไหมครับสีสันของ น้ำยำ ราดของผม ว้าวนี่เลยครับ ดูน้ำราดนี่เดือดติ๋งๆยกลงครับผม ที่เรา มาราดเข้าไปครับ นี่ เหมือน ภัตตาคารก็ว่าได้ เราไม่ต้องแช่ราดให้มันฉ่ำครับเดี๋ยว สามรสผม เห็นไหมครับอุ้ย ปลาตะเพียน สามรส หิวข้าวแล้วครับผม เราได้เวลามากิน อร่อยอร่อยด้วยกันครับผม เราไม่หุงข้าวครับกินเปล่าๆครับผม นั่งชิวๆ บรรยากาศหลังบ้านนี่ครับ มา มากินปลาตะเพียน สามรสของผมครับผมชอบกิน บางคนหลายคนนะครับชอบกินท้องปลา ฟังตรงเสียงท้องปลาก่อนครับ ท้องปลาก็คือจะมีความ มันๆเค็มๆอยู่ตรงท้องปลาครับ อืมมีความฟินมากครับ อืม มันท้องปลา นี่เรามากิน ชิมเฉพาะน้ำจิ้มดูก่อนครับที่เราราดเข้าไป พริกแห้งกับกระเทียม ผัด ปรุงรสให้เข้ากัน มีความหอมของ กระเทียมกับพริกแห้ง กลมกล่อมเข้าด้วยกันครับ เราจะตำประมาณหยาบๆครับไม่ให้ละเอียด มีความหวานของน้ำตาลทราย แล้วก็ น้ำจิ้มไก่เป็นเชื้อหน่อยหนึ่ง ปรุงรสพวกน้ำมันหอยน้ำปลา นิดหน่อยครับ ทีนี้เรามากินทั้ง เห็นไหมครับกินไปฟังเสียงนก นี่เราต้องเอาก้างนี้ออก แล้วก็ ใส่กับ น้ำจิ้ม ข้างออกไปนะครับ มาครับผม สุดยอด กินโดนไข่ปลาด้วยครับผมก็อร่อยไปอีกแบบครับ ปลาตะเพียนไข่ครับ เราไปหาฟืนครับ ฟืนมาก่อไฟกัน จากว่าตอนนี้อากาศหนาว ผมได้เอา กองไว้ตรงนี้แหละครับ ฟืนผม ครับผมตอนนี้ก็ ถือว่ายังเป็น มีอากาศหนาวอยู่นะครับ เราก็เลย ก่อไฟ นั่งชิวๆ ก่อนที่เราจะนอนสักแป๊บหนึ่งนะครับนั่งฟัง เสียง จิ้งหรีดอะไรหลังบ้านได้ครับ หลังบ้านก็เป็นป่านะครับมันก็ เหมาะสำหรับที่เรา ทำแคมปิ้งมากครับ แคมปิ้งที่ มีหลังคากันน้ำค้าง ฝนตกก็ไม่เป็นไรครับ อยู่ที่ไหนเราก็สามารถ ทำให้มีความสุขได้ทุกวันครับ ถึงวัน ถึงมันจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส แต่เราทำทุกวันให้เป็นวันศุกร์ครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ยังถือว่า อากาศยัง มีความหนาวเย็นอยู่นะครับ เราก็ได้ใช้ฟืนจากหลังบ้านเรานี่แหละครับ มาก่อไฟเพื่อให้ คลายหนาวครับเพื่อให้ความอบอุ่น สำหรับร่างกาย นั่งจินตนาการไปคนเดียวครับผมนั่ง ฟังเสียงจิ้งหรีด ผมจะไม่ได้ใช้เปิด เร่งแบบแรงมากครับถ้าบางทีแรงมากปุ๊บมัน มันสว่างมาก ความสว่างบางทีมันก็เกินความคลาสสิกครับ แล้วก็ให้มันสัก หลีๆพอประมาณครับผม แบบนี้ครับเห็นไหมครับว่า ได้ความคลาสสิกครับแล้วก็มี แสงไฟจากที่เราก่อไฟ บางทีเวลาเราเข้าป่านะครับคือ สัตว์ป่าบางทีเขาได้กลิ่นควันไฟเขาได้ยิน เขาได้ แสงไฟนี่เขาก็ไม่ชอบแล้วครับ นอกจากว่าเราจะไป กระชั้นชิดกับ พวก ในป่าจริงๆนะครับ การเข้าป่าจริงๆคือเราจะต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม โดยเฉพาะบางทีการ การนอนแคมป์ เราอาจจะ ขึ้นห้างนอนบนต้นไม้ นะครับ บางทีการนอนบนต้นไม้ก็เคยได้ยินไหมครับว่า ห้ามลงมาจากต้นไม้ตอนกลางคืนแม้กระทั่งว่า มีคนมาเรียกเรานะครับส่วนมากแล้ว ตามที่ เล่าขานกันมาก็คือ นายพรานนั่งห้างเนี่ยคือ จะมีพวก เสือสมิงนะครับเขาบอกว่าเสือสมิงคือ อาจจะแปลงกายเป็นผู้หญิงเป็นลูกเป็นเมีย เป็นคนในหมู่บ้านที่มาตามบอกว่า ให้กลับบ้านด่วนภรรยาใกล้คลอดอย่างนี้ครับ บางครั้งเราต้องให้ พิสูจน์ คือ โยนอะไรให้เขา ข้างล่าง ถ้าเขาสามารถหยิบ หยิบจับได้เหมือนมนุษย์เราได้คือ เขาไม่ใช่เสือสมิงครับเขาเป็นคนแต่ธรรมชาติแล้ว พวกนี้จะมีแววตาที่ แดงก่ำนะครับ เพียงแต่ว่าเขา แปลงกายมาเพื่อที่จะหลอกเราให้เราหลงกลครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรานั่งห้างอยู่ข้างบนป่านี่คือ ถ้าไม่จำเป็นห้ามลงมาเด็ดขาดครับผม สำหรับยังไงคืนนี้ก็ ผมขอ นั่งสักแป๊บหนึ่งครับจนกว่าฟืนจะหมดนะครับ มีอีก กองใหญ่ๆ นี่ครับ พอฟืนหมดก็ จะขอตัวหลับนอนนะครับเพื่อเพื่อ พรุ่งนี้ผมจะได้เดินทางไกลไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไป จังหวัด นครราชสีมาครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจกดติดตามกัน ไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ